คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะเห็นคนแก่นะอุ้ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแน่เลยแต่ใครจะรู้ใช่ไหมคะว่าสมัยหนุ่มๆเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างอย่างเช่นคุณตารายนี้ค่ะทำเอาหลายๆคนเนี่ยอ้าปากค้างกันทั้งห้องตรวจเลยนะคะคุณตาวัย 81 ปีค่ะเขาเนี่ยไปตรวจร่างกายแล้วก็ไปวัดความดันที่โรงพยาบาลค่ะโดยคุณตาเนี่ยได้เล่าว่าครั้งก่อนที่เขามานะคะบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นนักเพาะกายมาก่อนนะหลายๆคนก็เห็นผอมแห้งแรงน้อยก็ไม่เชื่อสักเท่าไหร่ค่ะเจ้าของคลิปเนี่ยเขาเลยอยากจะเห็นรูปสมัยหนุ่มๆหน่อยจนล่าสุดค่ะคุณตาเนี่ยกลับมาหาหมออีกครั้งหนึ่งไม่ลืมนะคะพร้อมกับนำรูปถ่ายมาให้ดูปรากฏว่าหลายๆคนที่เห็นค่ะแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยนะคะเพราะว่าผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะเขาออกมาโพสต์คลิปคุณตาท่านนี้เนี่ยพร้อมกับคำบอกเล่านะคะในคลิปบอกว่าคุณตา 81 ปีเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยตาแกเคยเล่าให้ฟังว่าสมัยหนุ่มๆแกเนี่ยเป็นนักเพาะกายนะเราก็บอกว่าไหนอยากเห็นรูปจังเลยวันนี้แกไปค้นรูปมาให้ดูสุดมากไปชมคลิปนี้กันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคะโอ้โหแบบกล้ามนี่เป็นมัดๆเลยนะคะในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าคุณตาเองก็รูปร่างตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะแต่พอดูรูปที่คุณตาพกมาเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆทำเอาคนที่เห็นรูปภาพต่างตะลึงแล้วก็แบบเฮ้ยอึ้งมากๆคุณผู้ชมคะชาวเน็ตเนี่ยส่วนมากชื่นชมไม่ขาดปากเลยนะเพราะว่าต้องยอมรับนะคะสมัยก่อนเนี่ยการจะเพาะกายนั้นได้เนี่ยโอ้โหต้องใช้ความพยายามความมีวินัยอย่างมากเลยเพราะว่าสมัยก่อนคุณผู้ชมในเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาอุปกรณ์หรือว่าพวกอาหารเสริมเนี่ยยังไม่พัฒนามากเท่าสมัยนี้นะคะเลยต้องแบบนับถือเขาอะใช้ความพยายามใช้ความสามารถล้วนๆเลยค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าคุณตาขาสมัยหนุ่มๆเนี่ยเห็นแบบนี้โอ้โหสาวๆได้ชอบมากแน่เลยหล่อมากๆจริงๆค่ะ